อ่า ยูฮูสวัสดีค่ะ มากับแม่ไผ่นะคะ พบกับแม่ไผ่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมีสาเหตุนะคะว่าทำไมเราถึงนอนไม่หลับนะคะ โอเค ได้ยินเสียงแม่ไผ่ชัดนะคะ เออ มากันยามดึกนะคะ เดี๋ยวขอแม่ไผ่นะคะ เทสเสียงหน่อยนะคะ เป็นไงคะ วันนี้ถูกหวยไหมคะ เออ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่ใบไผ่นะคะ ก็จะมากับหัวข้อสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เออ มากันดึกหน่อยนะคะ วันนี้นะ วันนี้หัวข้อดีนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าสาเหตุหลักๆทำไมเราถึงนอนไม่หลับนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มีใครเข้ามาทักทายกันได้เด้อจ้า เออ สวัสดีค่ะ เจ็ดสาเหตุที่เรานอนไม่หลับนะคะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะคะ กระบวนการของการนอนนะคะ ถ้าเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ จะส่งผลอันตรายกับร่างกายเรามากเลยนะคะ ถ้าคนไหนที่เป็นสิวก็จะเป็นสิวแบบว่าหายยากนะคะ แล้วคนไหนที่กำลังจะลดน้ำหนัก ถ้าคุณนอนไม่หลับนะคะ ไผ่บอกเลยนะคะว่าคุณจะน้ำหนักลงยากนะคะ เออ น้ำหนักก็คือการเผาผลาญมันไม่ดีเนาะ มันทำให้น้ำหนักของเราค่ะ มีการลงยากนะคะ แล้วก็จริงๆวัยของพวกเรานะคะ จริงๆถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ย วัยรุ่น เป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ ต้องนอนขั้นต่ำคือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ร่างกายถึงจะเหมาะสมในการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวใบไผ่นะคะ ตรงนี้ต้องมีโพยนะคะ เจ็ดสาเหตุหลักที่เรานอนไม่หลับนะคะ ได้ยินเสียงแม่ไผ่ชัดไหมคะ มันได้ยินเสียงไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่รับอะคะ ได้ยินเสียงคุณแม่ใบไผ่ไหมคะ คือไม่รู้ว่ามันจะได้ยินเสียงไหมนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยิน ได้ยินหรือไม่ได้ยิน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พี่อะไรคะเนี่ย แนะนำชื่อเล่นได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ใบไผ่จะมาบอกเจ็ดอาการนะคะ สำหรับคนที่เจ็ดสาเหตุนะคะ ที่ทำไมถึงนอนไม่หลับนะคะ วันนี้ต้องมีโพยเด้อจ้านะคะ ปัญหาหลักๆเลยนะคะ ที่เรานอนไม่หลับนะคะ อ๋อได้ยินนะคะ ขอบคุณค่ะ ปัญหาหลักๆเลยนะคะ ที่เรานอนไม่หลับนะคะ ก็จะมีเรื่องเขาเรียกว่าสภาวะแวดล้อมหรือสิ่งรบกวนนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ พี่วานีนะคะ สวัสดีค่ะ อย่างนอนดึกนะคะพี่ วันนี้จะมาบอกเจ็ดสาเหตุหลักที่เรานอนไม่หลับนะคะ คือดีมากใครบอกเลยว่าเฮ้ยคืออันเนี้ยใครได้ไปความรู้นี้นะ คือยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ปัญหาแรกนะคะก็คือสิ่งแวดล้อม ถ้าวันนี้บรรยากาศของเรานะคะ มีสิ่งแวดล้อมรบกวนดังมากๆนะคะ ก็ทำให้เรานอนไม่หลับ คือถ้าเราจะนอนหลับคือเขาเรียกว่าหลับไม่สนิทนะคะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นอาการที่สองคือสาเหตุที่สองคืออาการการเจ็บป่วย เวลาเรามีอาการพวกไอเจ็บคอหรือเป็นไม่สบายค่ะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เรานอนไม่หลับด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สาเหตุที่สามคือความเครียด การที่มีความเครียดมากหรือการวิตกกังวลนะคะ ก็ทำให้เรานอนไม่หลับด้วยเหมือนกัน ไผ่จะมีสูตรของความเครียดนะคะ ถ้าใครที่เครียดเรื่องงานนะคะ ถ้าเป็นไผ่เนาะ ไผ่จะเรียกกฎของการถอดหมวก ลองดูเอาไปใช้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องงานลองใช้กฎของการถอดหมวกให้ดูนะคะ คือกฎเนี้ยดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนไหนที่ชอบเครียดเรื่องงานนะคะ แปลว่าอะไรกฎของการถอดหมวก อันนี้คิดเอง จริงๆมันเป็นเรื่องของการถอดหมวกนั่นแหละ แต่นี้ไผ่ใช้เป็นกฎดีกว่า ถ้าวันนี้นะคะ เรานะคะ เออ ถ้าวันนี้นะคะ เราอยู่บ้านเนี้ย สมมติไผ่เป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ ไผ่อยู่บ้าน สวัสดีค่ะคุณลำไย ถ้าวันนี้ไผ่อยู่บ้านใช่ไหมคะ ไผ่เป็นคุณแม่ ไผ่ก็จะใส่หมวกคุณแม่ นึกภาพออกไหมคะ ไผ่ก็จะทำหน้าที่คุณแม่เล่นกับลูก นู่นนี่นั่น พอเวลาไผ่ไปทำงาน ไผ่ก็ใส่หมวกของพนักงานที่ไผ่ทำ ก็จะมีอีกหน้าตาหนึ่งนึกภาพออกปะ แต่เวลาสิ่งสำคัญคือตอนเวลาเรากลับเนี่ย เราควรถอดหมวกที่ทำงานอะวางไว้ แล้วเราใส่หมวกคุณแม่ก็เล่นและเฮฮากับลูกเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าคุณทำงาน คุณใส่หมวกทำงานอยู่ แต่คุณกลับบ้าน คุณลืมถอดหมวกที่ทำงาน คุณก็เอาหมวกที่ทำงานความเครียดของคุณเนี้ยกลับมาเล่นกับลูก อันนี้ไม่ใช่ กฎของไผ่คือกฎของการถอดหมวก ความเครียดของคุณจะหายไป เช่นคุณเครียดกับที่ทำงาน พอมันหมดเวลาปุ๊บ ให้คุณลืมเลย ให้คุณลืมของความแบบว่าเครียดลงโดยการที่คุณถอดหมวกนั้นวางไว้ แล้วคุณก็ใส่หมวกครอบครัวของคุณ คุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เป็นแม่ลูกหรือเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณใส่หมวกนั้นแทน อันนี้คือกฎของการถอดหมวก ถ้าคุณถอดหมวกได้นะคะ คุณรู้เวลาใส่หมวก คุณรู้เวลาถอดหมวกนะ คุณจะไม่มีความเครียดเลยเรื่องจริง คนหลายคนที่เครียดแล้วไม่มีความสุข เพราะว่าเขาลืมถอดหมวกไง เขาทำงานเสร็จเขาก็กลับมาบ้าน เขาก็ใส่หมวก ไอ้ที่ทำงานก็เลยทำให้เขาอะเครียด วันนี้นะคะ คุณเป็นสามีหรือเป็นภรรยากันนะคะ คุณต้องถอดหมวกงานออก คุณเป็นภรรยา คุณก็ทำหน้าที่ของภรรยา คุณเป็นสามีก็ทำหน้าที่ของสามี ไม่ใช่แบบว่าเรื่องบนเตียงเนาะ <laughs> วันนี้ติดเลทนิดนึง ถ้าสมมติว่าแบบเรื่องบนเตียงอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราเกิดแบบว่าเฮ้ยเครียดเรื่องงานแต่เรื่องบนเตียงเราสมมติอะมันก็ไม่ใช่ปะคุณก็หมดมันก็ควรจะถอดหมวกออกปะคือไผ่กำลังจะบอกว่าเราควรวางหน้าที่ ตรงนั้นให้จบลงแล้วคุณจะไม่มีความเครียดคุณจะมีความสุขใช่ค่ะครูลำไยใช่ค่ะเรามีหมวกหลายใบนะคะเราต้องรู้จักการใส่หมวกและรู้จักการถอดหมวกให้ถูกที่เนาะค่ะต่อไปนะคะช่วงต่ออาสาเหตุสามแล้วเนาะต่อไปสาเหตุที่สี่นะคะเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์เรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นี่ไผ่บอกเลยว่าทำให้เรามีสาเหตุในการนอนไม่หลับด้วยนะคะเพราะร่างกายจะทำงานหนักมากขึ้นนะคะเนาะ แล้วก็สาเหตุที่ห้านะคะเรื่องของท้องว่างนะคะ หรือเรากินมากเกินไปหรือท้องว่างก็คือถ้าเรากินไม่อิ่มหรือกินเยอะเกินไปอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของเรามีสิทธิ์นอนไม่หลับได้นะคะ แล้วก็อะไรอ่าพาสาเหตุที่หกนะคะเรื่องของการนอนหลับภาวะการนอนหลับก็คือเรื่องของการฝันร้ายนะคะถ้าบางคนนอนหลับลึกนะคะก็สามารถฝันร้ายได้เหมือนกัน อาการของการฝันร้ายเนี่ยก็ทำให้เรานอนหลับไม่สนิทได้เหมือนกันใช่ค่ะวันนี้ไผ่แม่ไผ่ไผ่นะจะมาบอกสี่เอ้ยเจ็ดสาเหตุนะคะในการนอนไม่หลับนะคะต่อไปสาเหตุสุดท้ายนะคะของการนอนไม่หลับนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการอ่า อ๋อหน้าที่ในการงานหมายความว่าอะไรก็คือหมายพวกกลุ่มพวก คนที่ทำงานเป็นกะหรือคนที่เป็นแบบว่าพยาบาลพวก เขาจะมีหน้าที่ของเขาก็เลยนี่เป็นสาเหตุของการที่แบบว่าทำให้เรานอนไม่หลับอันนี้คือเจ็ดสาเหตุที่ของเรานอนไม่หลับเนาะเออใครอยู่สาเหตุไหนบ้างแนะนำมาได้นะคะแต่วันนี้นะคะใบไผ่นะคะก็จะมีวิธีแก้ด้วยนะคะของการนอนไม่หลับก็คือถ้าเราทำวิธีนี้ไผ่ว่าน่าจะได้ผลนะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาทักทายแม่ใบไผ่ได้นะเออไอโปรแกรมนี้ดีมากมันมีลูกเล่นเยอะนะ <laughs> ก็คือผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนนอนนะคะด้วยการที่เราสามารถนวด อันนี้คือการแก้ไขนะคะคือเราสามารถนวดร่างกายของเรานะคะก่อนนอนให้เขาผ่อนคลายหรือเราแช่น้ำอุ่นนะคะอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นก็จะช่วยได้นะคะหลีกเลี่ยงการนอนกลางวันนะคะใครที่นอนกลางคืนไม่หลับนะคะหลีกเลี่ยงการนอนกลางวันจะทำให้คุณนอนกลางคืนได้ง่ายขึ้นนะคะ หลีกเลี่ยงการนอนกลางวันเนาะอ่าต่อไปนะคะเรื่องของหลีกเลี่ยงเรื่องการกินอาหารมื้อหนักนะคะ เนาะคือรับประทานเราต้องเปลี่ยนการรับประทานเป็นแบบว่านมอุ่นเป็นน้ำผลไม้แทนนะคะอันนี้ก็คือเราจะหลีกเลี่ยงวันนี้มีโพยนะคะคือข้อความข้อมูลเยอะนะคะ ถ้าหากนอนไม่หลับจริงๆนะคะให้ทำกิจกรรมเบาๆโดยการอ่านหนังสือนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะจนกว่าเราจะรู้สึกง่วงนะคะทำให้จิตใจเราสงบนะคะ แล้วก็ เรื่องอะไรอ่าการนอนนะคะควรทำให้สมองโล่งนะคะปลอดโปร่งไม่เครียดนี่ไงก็คือเรื่องของการถอดหมวกออกมานะคะอันนี้เนาะ หรือจะให้มีกลิ่นเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะเราสามารถทำสร้างกลิ่นเขาเรียกกลิ่นเพื่อให้ความผ่อนคลายนี้เกิดขึ้นได้นะคะนั่นจะเป็นพวกกลิ่นวานิลาลาเวนเดอร์พวกนี้ได้เลยนะคะถ้าเรามีอยู่ในห้องนอนนะจะทำให้เราอะสามารถหลับได้ง่ายขึ้นนะคะเนาะแล้วก็บรรเทาอาการเขาเรียกว่าบรรเทาความเครียดได้ด้วยนะคะกลิ่นพวกนี้มีผลต่อเรานะคะหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟคาเฟอีนนะคะอันนี้ก็ช่วยได้ออกกำลังกายนะคะก็สามารถใช่ค่ะกลิ่นอโรมาก็ได้ค่ะคุณคุณคุณพี่นะคะ ใช่ ถ้าใครนอนไม่หลับมากๆนะคะ เออ ถึงขั้นตอนแล้วค่ะ ถ้าใครนอนไม่หลับมากๆนะคะ ไผ่แนะนำตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเบอร์แม็กนะคะ เบอร์แม็ก ตัวนี้ดีมากนะคะ เขานะคะจะช่วยในการหลับทั้งหมดอะสามเท่า หลายคนบอกว่ากลัวมากเลยว่าถ้ากินแล้วจะมีผลต่อร่างกายไหม ไผ่ให้ดูตรงนี้เรียงเลยนะคะ อันนี้คืออ่านักวิจัยจะมีเภสัชกรน้ำหวานนะคะ เป็นหัวหน้านักวิจัยที่ไผ่สามารถแนะนำสินค้าตัวนี้ได้ ที่ไผ่แนะนำสินค้าตัวนี้ได้ ไผ่ให้ดูทุกคนเลยค่ะ วันนี้สินค้าของไผ่ทุกตัวนะคะ สามารถโชว์นักวิจัยได้ทุกคนเลยค่ะ วันนี้คือให้เรามั่นใจและภูมิใจได้เลย น้อยไผ่เคยเห็นสินค้านะ เขาจะไม่ค่อยเอานักวิจัยหรือเบื้องหลังการผลิตออกมาโชว์หน้าของเรา แต่วันนี้ที่ไผ่มั่นใจและไผ่ทำตลาดค่ะ เพราะว่าเขาโชว์หน้านักวิจัยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในต่างประเทศและนอกประเทศนะคะ คือวันนี้คือปลอดภัยทั้ง โรงงานของเราก็เป็นบริษัท ดี โอ ดี นะคะ แล้วก็ผู้ผลิตของเราของเราเขาเรียกว่าอะไรอะพวกหาสารสกัดนี้เขาภายใต้นักวิจัยนี้ค่ะ เขาก็จะดูแลตรวจสอบให้กับเรา ใครที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับอย่าง สาเหตุที่ไผ่เล่ามาหมดนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือไม่สามารถควบคุมได้ หรือแบบว่าเราลดความเครียดไม่ได้ ไม่สามารถนั่งสมาธิได้ คุณลองทานอันนี้ก่อนนอนนะคะ วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะ คุณจะรู้เลยว่าคุณจะหลับนานขึ้น อันนี้มีผลวิจัยมาด้วยนะคะ เนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไผ่จะลองดูนะคะว่าสวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไผ่จะลองดูนะคะว่าวิดีโออันนี้มันจะสามารถให้ทุกคนเห็นวิดีโอได้ไหมของบริษัทของเรานะคะ เดี๋ยวไผ่จะให้ลองดู ใครที่มีปัญหานอนไม่หลับนะ ไผ่แนะนำเลยว่าทุกคนนะคะ ควรถ้าสมมุติว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ในการที่เราต้องลดไม่สามารถ ห่างจากความเครียดได้อะไรประมาณนี้นะคะ คุณลอง เอาเบอร์แม็กไปทานนะคะ เบอร์แม็กไปทานนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรอาการเครียดของคุณก็จะลดลงเดี๋ยวไผ่ลอง ขอลองดูวิดีโอของเภสัชกรน้ำหวานให้ดูนะคะว่า เขาได้เอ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 ไผ่จะมีไหมเนาะให้เราได้เชื่อแล้วก็วางใจนะคะว่าของเรานะคะ ปลอดภัยแล้วก็ โอเคเป็นคลิปอันนี้จะได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวแม่ไม้ไผ่ลองให้ดูนะคะเบอร์แม็กนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเด้อจ้าขออนุญาตเด้อจ้าโอเค